สายมูไม่ควรพลาด หากเดินทางมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือหรือเฮียงบู๊ซัวที่ซัวเถา หลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าศาลเจ้าพ่อเสือคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่เจ้าสัวเมืองไทยหรือนักธุรกิจนิยมมากราบไหว้บูชา ซึ่งนำมาถึงความสำเร็จหลังจากไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือองค์สีทองด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด คือให้เราเดินไปด้านหลัง จะเจอกับจุดขอพร เป็นกำแพงสีแดงกับประติมากรรมทองเหลืองปลากับมังกร โดยให้เราเอามือลูบที่ตัวปลาและมังกรยาวไปถึงหาง จากนั้นให้ควักเข้ากระเป๋า ถือเป็นการได้รับพรให้ประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมา ไร้อุปสรรคขัดขวาง
เราคงรูปอย่างเดียวไม่ได้ เก็บเข้ากระเป๋าสิครับ
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทางประเทศไทยได้นำองค์จำลองตัวเหล่าเอียะมาประดิษฐานไว้ที่บริเวณเสาชิงช้านั่นเองค่ะ หากใครที่ยังไม่มีโอกาสได้เดินทางมาที่ซัวเถา ก็สามารถไหว้ที่ประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน ใครที่ชอบฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ กดติดตามเราไว้ได้เลยนะคะ